อืม หมอสวัสดีครับ อยู่ที่ไหนกันครับวันนี้
สวัสดีครับ โอ้เนี่ยมาเช็คอินบนดอย
เช็คอินบนดอยใช่ไหมครับ
ผาหมี มาเช็คอินดอยผาหมีครับวันนี้
อืมครับผมคุณหมอครับคุณหมอซื้อบ้านไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้คุณหมอ รู้จักคุณเอกได้ยังไงครับคุณหมอครับ
อ๋อพอดี สนใจด้านนี้เนาะก็เลย เข้าไปศึกษาแล้วก็พอดีมาเจอ คุณเอกนะครับ แรกเริ่มก็เป็นพนักงานในแมคโครใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใน <laughs> แล้วก็ทำ ใช้เวลานอกงานนะครับงานประจำก็มาทำ เป็นนายหน้าอสังหาแล้วก็ติดต่อคุยกันโดยการเริ่มไปดูบ้าน
ดูบ้านหลังแรกที่ไหนที่เราไปดูกันจำได้ไหม
นะครับ เออ สมมติว่าเป็นหมู่บ้านชุมชนไทยลื้อนะครับข้างสนามกอล์ฟเนาะในแม่สาย
กี่ปีแล้วเนี่ยคุณหมอที่เรารู้จักกันหลังแรกที่ไปดูด้วยกัน
เออ โอ้นะ5 ปีกว่า
<laughs> 5 ปีกว่า
5 ปีกว่าน่าจะได้ละ
โอเคแล้วต่อมายังไงบ้างเคยบ้านที่ไหนนะลลิตา
เนาะ ต่อมาก็ แล้วก็ไปเป็นลูกค้านะครับฝากบ้าน ฝากให้ช่วยขายบ้านที่ลลิตาที่เชียงราย
ขายเรียบร้อยหรือยังตอนนี้
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วได้ หาลูกค้ามาให้ ค่อนข้างจะโอเคนะครับเนาะลูกค้าก็
น่ารักเนาะ
เป็นน่ารัก นะครับ
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่าครับวันนั้น
เงินสดนะครับเงินสดพอดีเขาทำงานต่างประเทศด้วย
เงินสด ครับ
เนาะ
เป็นทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อด้วย
ถูกต้อง <laughs> เออใช้บริการทั้งเป็นผู้ซื้อและผู้ขายนะครับเนาะ
ขายเสร็จมาซื้อต่อกับผมอีก อืม ผู้ซื้อคือครบเลย
ครับ หลังจากนั้นไม่นานก็มา <laughs> ยังไม่ถึงปีเนาะ
ไม่ถึงปีบ้านเพิ่งโอนไปไม่กี่เดือนนี่เอง
นะครับก็มาซื้อ มาใช้บริการ จัดหาซื้อบ้านที่แม่สายนะครับ
อืม เจอบ้านหลังนี้ที่ผมประกาศขายให้คุณหมอหลังนี้เนี่ยคุณหมอเจอที่ไหนตอนแรก
อ๋อ
ทักมาก่อนไหมวันนั้น
ใช่ทักมาใน
คุยกัน คุยกันเรื่องสินเชื่อหรือเปล่าจำไม่ผิดอะ
เพจ เนาะ ตอนแรกให้เช็คเครดิต
เช็คเครดิตอยู่อ๋อ
เครดิต เช็คเครดิตของตัวเองก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็พอดีทางคุณเอกก็เสนอสินค้าที่อยู่ในมือ
ให้เลย
<laughs> เออเสนอมาให้นะครับ ก็ชวนกันไปดูเนาะไป
ครับ
ดูสินค้าตัวนั้นคือบ้านหลังนั้นนั่นแหละ
ครับ
ไปดูก็ ใช้เวลาตัดสินใจไม่นานเนาะประมาณสัก
ไม่ถึงเดือนอะ
ไม่ถึงเดือนเนาะ
ไปดูกันแล้วก็ไปเช็คเครดิตกัน
นะครับ แล้วก็เช็คเครดิตแล้วก็
ยื่นเลยทำเรื่องเลย
ใช่ใช่ช่วงนั้นมันติดกับช่วงวันหยุดช่วงเมษามันหยุดพอดี
ช่วงสงกรานต์
มันก็เลยทำให้เกือบกว่าจะโอนได้ประมาณเกือบเดือนเนาะก็คือติดวันหยุดแหละมันชุดหยุดยาว
อืม ครับ ใช่ใช่
เออส่วนเรื่องการจัดการเรื่องเอกสารต่างๆก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ซื้อเนาะ
ครับ
ผู้ขายทางคุณเอกก็ดูแล
อืม
ติดตามดูแลว่าขาดตรงในส่วนไหนนะครับ ก็โอนการโอนก็เลยสะดวกขึ้นนะครับเนาะ เร็วขึ้น
ครับ
ไม่ติดขัด
เจ้าของบ้านเป็นไงบ้างครับคุณหมอครับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านก็ดีนะครับเนาะน่ารักนะครับเนาะ
น่ารักเลย <laughs> เออ
เป็นคนที่ เป็นคนที่ดีก็แล้วกัน
ครับ
นะครับเป็นคน
ก็
ดี
บริการดีเนาะแกก็
บริการดี
บอกดีมาช่วยเหลือซื้อเสร็จแล้วแกยังมาซ่อมให้ด้วยใช่ไหมครับ
นะครับ นะครับมีดูแลด้วยดูแลหลังการขายเนาะ <laughs>
ดูแล อืม <laughs> ครับคุณหมอเอา มีแผนจะซื้อต่ออีกไหมครับคุณหมอครับมีแผนจะซื้ออีกเพิ่มไหมจะขายแปลงไหนเพิ่มไหม
ตอนนี้นะครับก็
ครับ
ขายนะครับเนาะขายแล้วก็
มี
เนี่ยอาจจะไปซื้อ
มีที่ดินอยู่แล้วจะแผนไว้ขายอยู่อ๋อ
มีที่ดินอยู่ในใจแล้วเนาะ ก็อยากได้เข้ามาอยู่ในพอร์ต
ครับผม
รอเปลี่ยนมือหมุนมือไปนะครับเนาะ
<laughs> คุณหมอนี่ย้ายมาอยู่ที่แม่สายนี่นานหรือยังครับกี่ปีแล้วครับ
6 ปีกว่าละ
อืมมีครอบครัวที่นี่เลย
6 ปีครับ ย้ายตามครอบครัวมา
อ๋อ ครับผม
ย้ายตามครอบครัวมา
อ๋อมาอยู่ที่นี่เลยคือปักหลักปักฐานที่นี่แล้วเนาะไม่ไปไหนแล้ว
ครับ ก็คงอย่างนั้นนะครับเนาะ
โอ้ผาหมีนี่สวยมากๆเลยนะครับผมพาทุกคนดูนะครับ
ครับ ดูวิวนะครับ
ว่างมานั่งได้เลยครับเนี่ยครับ อันนี้ร้านอะไรนะครับคุณหมอชื่อร้านอะไรอะ ร้านเปิดใหม่นะครับ
ร้านเปิดใหม่ครับ
นี่ครับบรรยากาศดีมากครับทุกคนครับผมจะพามาดูเลยครับ
มีร้านอะไรครับอันนี้
นี่ฮะ บนผาหมีนะครับมีหลายร้านนะครับไม่ใช่มีร้านนี้ร้านเดียวนะครับทุกคนครับ มีร้านให้นั่งหลายร้านมากๆนะครับ ก็ลอง แวะมาเที่ยวดูได้ครับ
10กว่าร้าน
เป็น10ครับ
10 กว่าร้านครับ
เป็นร้านคาเฟ่บรรยากาศดีชมภูเขา
โฮมสเตย์ด้วย
วิวสวยๆครับ
มีโฮมสเตย์ให้พัก
ครับผมคุณหมอครับมีอะไรจะฝากไหมครับท้ายนี้ฝากให้กับคนที่โอ้ย คนที่เขากำลังที่จะต้องการซื้อบ้านขายบ้านขายที่ดินฝากอะไรให้กับ เป็นวิทยาทานให้กับ คนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อบ้านซื้อที่ดินหน่อยครับคุณหมอครับ
อ๋อก็เข้าไปติดตามนะครับในเพจของคุณเอกนะครับเนาะ ทางคุณเอกก็มีสินค้านะครับค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็น ที่ดินหรือว่าบ้านที่สร้างสำเร็จแล้วนะครับหรือบ้านมือสอง นะครับเข้าไปติดตามได้นะครับ คุณเอกก็จะ มีสินค้าค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ อยู่ในทำเลที่ดีนะครับ โอเคครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับที่ให้เกียรติมา มาแสดงความรู้สึกมา เป็นวิทยาทานให้กับทางผมนะครับขอบพระคุณคุณหมอมากครับสวัสดีครับ